แม่ให้นมมือใหม่ห้ามพลาด คลาย 7 ข้อสงสัยเรื่องนมแม่ที่มีคนถามมาเยอะที่สุด มาดูกันค่ะ อย่าลืมแวะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเลยค่ะ เลี้ยงลูกก็กังวล ให้นมลูกก็กังวล แม่ๆหลายคนเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แอดมินมาตอบ 7 คำถามเรื่องนมแม่ให้แล้วค่ะ มาดูเลย คำถามที่ 1 กินนมแม่แล้วอ้วก แสดงว่าแพ้นมแม่ใช่หรือไม่ ปกติแล้วทารกจะไม่แพ้นมแม่ค่ะ อาการที่อาจเกิดขึ้นได้ คือแพ้อาหารที่แม่ทานผ่านทางน้ำนม หรือว่าแหวะนมจากการที่คุณแม่ให้นมลูกมากเกินไป 2. แม่เป็นภูมิแพ้ให้ลูกกินนมได้หรือไม่ ได้ค่ะ แต่แนะนำให้หลีกเลี่ยงสารที่ก่อภูมิแพ้กำเริบ เช่น ถั่ว นม ไข่ อาหารทะเล แป้งสาลี
Okay.
3. มีลูกแฝด นมแม่จะพอไหม พอแน่นอนค่ะ ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์แฝด ร่างกายจะรับรู้ได้เอง และสร้างน้ำนมมาให้เพียงพอกับความต้องการ 4. ลูกกินนมแม่แล้วจะขับถ่ายไม่ปกติ นมแม่ย่อยง่ายสุดๆ และทำให้ระบบการขับถ่ายของลูกดี กระเพาะอาหารทำงานได้ดี ไม่ท้องอืด ท้องไม่แข็ง ไม่อึดอัดอาเจียนแน่นอนค่ะ 5. ลูกตัวเหลืองต้องได้รับน้ำนมแม่ทันที สาเหตุที่ลูกตัวเหลืองมาจากการทำงานของตับและน้ำดียังทำงานได้ไม่ดี สามารถใช้การส่องไฟไปก่อนได้ แต่ควรให้ลูกดูดนมแม่เพื่อลดอาการตัวเหลืองค่ะ 6. แม่ไม่สบายเป็นหวัดให้นมลูกได้ไหม ถ้ามีอาการไม่มาก ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ ให้ได้ตามปกติค่ะ แต่หากไข้ขึ้นให้งดไปก่อนนะคะ เพราะว่าอาการไข้เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่อาจทำให้ลูกป่วยได้ และที่สำคัญไม่ควรซื้อยามากินเองนะคะ 7. ลูกมีพังผืดที่ลิ้น ดูดนมแม่ไม่ได้จริงหรือ เด็กๆทุกคนมีพังผืดที่ลิ้นอยู่แล้วค่ะ ถ้าหากมีมากคุณหมอจะทำการตัดเพื่อให้เด็กดูดนมแม่ได้ตามปกติค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ รู้แบบนี้แล้วให้นมอย่างสบายใจได้แล้วใช่ไหมคะ คุณแม่ท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ เพิ่มคุณค่าที่ลูกต้องการ เสริมความรักจากใจพ่อแม่
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร